สวัสดีค่ะ มาดูดราม่าร้อนแรงล่าสุด ประเด็นจดหมายต้อนรับที่คุณราอูล ประธานองค์กร Miss Universe Organization หรือ MUO โพสต์นั้น ไม่ใช่แค่การกล่าวต้อนรับผู้เข้าประกวดตามปกติ แต่เป็นท่าทีที่สำคัญมาก ซึ่งต้องตีความควบคู่ไปกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทันที จดหมายนี้มีเนื้อหาที่ดูสวยงามค่ะ คือการต้อนรับสู่ประเทศไทย การย้ำว่าองค์กรให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรี ความยุติธรรม และความโปร่งใส และการบอกว่า Miss Universe คือขบวนการของผู้หญิง คือพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้จดหมายนี้มีความหมายลึกซึ้งไปกว่านั้น คือจังหวะเวลาและบริบทของการโพสต์ค่ะ ต้องเล่าย้อนไปว่า ก่อนที่จดหมายนี้จะออกมาเพียง 1 หรือ 2 วัน ได้เกิดความสับสนและสถานการณ์ตึงเครียดในหมู่แฟนนางงามอย่างมาก เกิดการปะทะกันทางแถลงการณ์ระหว่างองค์กรแม่ MUO Global ที่คุณราอูลดูแล และองค์กรผู้จัดในไทย Host Committee เรื่องมีอยู่ว่า ทางผู้จัดในไทยได้มีการโปรโมทกิจกรรม Special Dinner and Talk Show ควบคู่ไปกับการจัดแคมเปญ Like Voting Campaign หรือการโหวตผ่านการกดไลค์ในโซเชียลมีเดีย ทันใดนั้น องค์กรแม่ MUO Global ก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในเชิงเตือน โดยระบุว่ากิจกรรมดังกล่าวรวมถึงแคมเปญโหวตนั้นไม่ได้รับอนุญาต หรือ unauthorized และอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ถือเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและบูรณภาพของแบรนด์ MUO MUO ยังย้ำด้วยว่า กิจกรรมทางการและการโหวตใด ๆ ต้องมาจากช่องทางหลักของ MUO เท่านั้น ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่รุนแรงมากค่ะ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ทางผู้จัดในไทยก็ได้ออกแถลงการณ์โต้กลับทันที โดยยืนยันว่าแคมเปญโหวตดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจการตลาดที่ได้รับอนุญาตแล้วในฐานะประเทศเจ้าภาพ และการที่ MUO ออกแถลงการณ์แบบนั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเสียหายต่อผู้สนับสนุนในไทย สถานการณ์ตอนนั้นจึงค่อนข้างวุ่นวายค่ะ เพราะกลายเป็นว่าองค์กรแม่กับผู้จัดเจ้าภาพ มีแถลงการณ์ที่ขัดแย้งกันเองอย่างชัดเจน แฟนๆ และผู้เข้าประกวดก็สับสนว่าตกลงอะไรเป็นอะไร ดังนั้นเมื่อคุณราอูลโพสต์จดหมายต้อนรับฉบับนี้ออกมา จึงไม่ใช่แค่การต้อนรับค่ะ แต่คือการวิเคราะห์และอธิบายสถานการณ์ในมุมมองขององค์กรแม่ และเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อคุมเกมและเรียกความเชื่อมั่นกลับมาค่ะ การที่เขาเน้นว่าความยุติธรรมหรือ justice และความโปร่งใสหรือ transparency จึงเป็นการส่งสัญญาณโดยตรงเพื่อตอบโต้ความสับสนที่เกิดขึ้น เขาต้องการจะบอกว่าแม้จะมีความวุ่นวายเรื่องการโหวตย่อยๆ เกิดขึ้น แต่ในฐานะประธานองค์กร เขาขอยืนยันว่าการตัดสินจะยังคงยุติธรรมและโปร่งใส และที่สำคัญที่สุดคือการตอกย้ำว่าการตัดสินจะมาจาก 4 รอบหลักเท่านั้น สัมภาษณ์ ชุดประจำชาติ ชุดราตรี และชุดว่ายน้ำ นี่คือประโยคที่จงใจตัดกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นปัญหาออกไปอย่างสิ้นเชิง เป็นการสื่อสารโดยตรงไปยังผู้เข้าประกวดทุกคนและแฟน ๆ ทั่วโลกว่า ไม่ต้องไปกังวลกับแคมเปญโหวตไลค์หรือกิจกรรม Dinner Talk ใด ๆ เพราะมันไม่มีผลต่อการตัดสินมงกุฎ เป็นการลดทอนความสำคัญของกิจกรรมที่ทางผู้จัดไทยโปรโมทลงทันที นี่คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าอำนาจการตัดสินสูงสุดอยู่ที่ MUO Global ค่ะ ส่วนประเด็นที่คุณสังเกตมาว่าโพสต์แล้วปิดเมนต์ด้วยนั้น คือส่วนที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์นี้ การที่คุณราอูลเลือกที่จะปิดช่องแสดงความคิดเห็น มันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่การโพสต์เพื่อมีปฏิสัมพันธ์หรือ engagement แต่เป็นการประกาศหรือ announcement แบบทางเดียว เขาไม่ต้องการให้เกิดการถกเถียง ไม่ต้องการให้แฟน ๆ ของฝั่งผู้จัดในไทยเข้ามาโต้แย้ง หรือเกิดการทะเลาะกันในคอมเมนต์ ซึ่งจะทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรดูแย่ลงไปอีก การปิดคอมเมนต์คือการตัดไฟแต่ต้นลม เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า นี่คือจุดยืนของฉัน และฉันไม่ต้องการฟังความเห็นใดในตอนนี้ นี่คือการใช้อำนาจในฐานะประธานองค์กรเพื่อยุติความวุ่นวาย และดึงอำนาจกลับมาที่ศูนย์กลางค่ะ สรุปแล้วจดหมายฉบับนี้จึงเป็นเครื่องมือทางการสื่อสารที่ถูกคิดมาอย่างดี เป็นการต้อนรับที่แฝงไปด้วยการเมืองภายในองค์กร เป็นการเชื่อนิ่มๆ เพื่อยืนยันอำนาจ ยุติข้อถกเถียง และสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าประกวด ว่าเกมนี้ยังคงดำเนินไปตามกฎที่องค์กรแม่กำหนดไว้ค่ะ ไม่ใช่กฎของเจ้าภาพ
แหม เห็นแบบนี้แล้ว มาดูในส่วนของความคิดเห็นที่มีต่อจดหมายของคุณราอูนั้น มีปฏิกิริยาที่หลากหลายอย่างมากค่ะ แต่ส่วนใหญ่มีทิศทางไปในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งคำถาม และแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ความคิดเห็นจำนวนมากจะประเด็นเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ กับทางผู้จัดในประเทศไทย หลายท่านมองว่าการออกจดหมายนี้เป็นเหมือนการแพ้ หรือการยอมถอยหลัง หลังจากที่ทางผู้จัดของไทยได้ออกมาตอบโต้ประเด็นเรื่องกิจกรรมทานข้าวอย่างแข็งขัน มีความคิดเห็นที่ระบุว่า นึกว่าจะเจ๋งจริง หรืออาทิตย์ที่แล้วบอกจะทุบ ซึ่งสื่อถึงว่าในตอนแรกหลายคนคาดว่าคุณราอูจะออกมาตอบโต้อย่างรุนแรงกว่านี้ แต่จดหมายที่ออกมากลับดูเป็นการประนีประนอม หลายความคิดเห็นจึงมองว่านี่คือชัยชนะของผู้จัดชาวไทย หรือบอสชนะ และคุณราอูรู้จักคนไทยน้อยไป ประเด็นเรื่องความยุติธรรมและความโปร่งใสที่คุณราอูกล่าวถึงในจดหมาย ถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วง ความคิดเห็นจำนวนมากแสดงความกังขา โดยย้อนไปถึงการประกวดในปีที่แล้ว มีการพูดถึงผลการตัดสินที่หลายคนยังคงกังขา เช่นกรณีของคุณโอปอล หรือแอนโทเนีย ที่ตอบคำถามได้ดี แต่ได้เพียงรองอันดับ 4 หรือการที่มีตำแหน่งควีนทวีป หรือมิสลาติน่าที่หลายคนมองว่าเป็นการให้สิทธิพิเศษกับกลุ่มประเทศใดกลุ่มประเทศหนึ่งหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงการที่มีช่างแต่งหน้าทำผม ที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้เฉพาะนางงามจากกลุ่มประเทศลาติน ซึ่งทำให้คำว่ายุติธรรม ดูย้อนแย้งในสายตาของผู้แสดงความคิดเห็น ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงที่สุด คือเรื่องที่บอสฟ้องเมื่อวาน เรื่องป้ายโปรโมทค่ะ มีการอ้างอิงถึงตัวเลข 888 หรือ 777 จากชื่อ IG และคำที่ไม่เหมาะสมปรากฏอยู่ในความคิดเห็นจำนวนมาก ผู้คนรู้สึกขัดแย้งอย่างยิ่ง กับการที่คุณราอูพูดถึงการรักษาศักดิ์ศรีและคุณค่าของผู้หญิง โดย "We will not allow your image to be used in any way that diminishes" ในขณะที่ตัวองค์กรเองกลับมีประเด็นเชื่อมโยงกับการโปรโมทสิ่งที่ไม่ถูกต้องในเมืองไทยเรา ซึ่งในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หลายท่านจึงแสดงความคิดเห็นในเชิงประชดประชันว่า พลังแห่งความบันเทิง หรือตั้งคำถามว่า เรื่องอะไรล่ะพ่อใหญ่ และกังวลว่าองค์กรกำลังลดทอนคุณค่าของเวทีเสียเอง นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นที่วิจารณ์ตัวตนและการกระทำของคุณราอูโดยตรง มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งขออนุญาตเล่าอย่างสุภาพนะคะ เช่น การเรียกท่านว่าตาแก่ หรือจุกแก่ และมองว่าท่านมีพฤติกรรมที่ไบโพล่าหรือประสาท คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางท่านถึงกับวิจารณ์ลายเซ็นว่าดูไม่เป็นมงคล หรือแสดงความกังวลว่าเมื่อท่านเดินทางมาประเทศไทย อาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันที่กล่าวไปข้างต้น ส่วนเรื่องการตัดสินจากสี่รอบหลักก็ถูกนำมาถกเถียงเช่นกันค่ะ บางท่านเห็นด้วย และมองว่านี่คือการสื่อสารโดยนัย ว่ากิจกรรมทานข้าวที่กำลังเป็นประเด็น นั้นไม่นับคะแนน แต่ในทางกลับกันก็มีผู้ตั้งคำถามว่า ถ้าเช่นนั้นจะมีการเก็บตัวเป็นเดือนๆไปเพื่ออะไร หากไม่นับคะแนนระหว่างเก็บตัวเลย และบางท่านก็มองว่าไม่ว่าจะกี่รอบ สุดท้ายองค์กรก็จิ้มเลือกคนมงอยู่ดี โดยสรุปแล้วบรรยากาศในความคิดเห็นเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่พอใจ ความกังขา และความผิดหวังต่อทิศทางของผู้บริหารองค์กรค่ะ หลายคนรู้สึกว่าการกระทำสวนทางกับคำพูดที่สวยหรูในแถลงการณ์และมีผู้แสดงความคิดเห็นจำนวนไม่น้อย ที่ชื่นชมการทำงานของผู้จัดในไทย ว่าพยายามสร้างกิจกรรมให้นางงาม แต่กลับถูกองค์กรแม่ขัดขวาง ทั้งที่ปีที่แล้วการจัดงานขององค์กรแม่เอง ก็ถูกวิจารณ์ว่ามีกิจกรรมน้อยและน่าเบื่อค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับประเด็นนี้ มาคอมเมนต์ให้แอดฟังหน่อยนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ